เครื่องปั้นดินเผาเตาเผาอินทขิลเมืองแกนเป็นโบราณสถานกลุ่มเตาเผาอินทขิล ตั้งอยู่บริเวณบ้านสันป่าตอง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเตาอินทขิลที่ขุดพบในครั้งนี้เป็นกลุ่มเตาร่วมสมัยกับเตาเผาโบราณที่พบอยู่ทั่วไปในบริเวณจังหวัดต่างๆในเขตภาคเหนือซึ่งมีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 20-23 หรือ 500,600 ปีมาแล้ว เมื่อพิจารณาจากรูปเตาเผาและเทคนิคการก่อสร้าง พบว่าเป็นเตาที่มีขนาดใหญ่และมีสภาพสมบูรณ์ ทำด้วยดินเหนียวมีลักษณะใกล้เคียงกับกลุ่มเตาพาน และมีขนาดใหญ่กว่ากลุ่มเตาสันกำแพง และกลุ่มเตาเวียงกาหลง เป็นกลุ่มเตาเผาเครื่องถ้วยชามแห่งใหม่ล่าสุดที่มีการสำรวจพบเมื่อปีพ.ศ. ศาลา 2537 โดยอาจารย์ภาสกรโทนวนิกอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และอาจารย์สรัสวดีอ่องสกุลอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และได้มีการร่วมมือกันในการขุดสำรวจทางโบราณคดีแต่ไม่เสร็จสมบูรณ์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนธันวาคม 2539 จึงได้มีการขุดสำรวจอีกครั้งโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาได้เห็นความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านท้องถิ่นจึงได้สร้างเตาเผาขึ้นที่โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะและบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้านท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักและเสริมสร้างทักษะอาชีพให้กับนักเรียนและชุมชน